ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงด่วนเลยนะออสเตรเลียคาใจขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย U16 ปีในครั้งนี้ โดยหลังจากที่ทางด้านของทีมชาติออสเตรเลียลงสนามในการพบกับทางด้านของทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 ปีไปมากถึง 2 นัด นัดแรกรอบแบ่งกลุ่มและรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอล AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2024 ณ เมืองสุราการ์ตาประเทศอินโดนีเซียแต่ว่าออสเตรเลียเองยักษ์ใหญ่ของทวีปเอเชียยังไม่สามารถที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้เลยทั้ง2ครั้งหากนับในเวลา 90 นาทีโดยล่าสุดนั้นทีมชาติออสเตรเลียเตรียมที่จะทำหนังสือยื่นเรื่องถึงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย U16 ปีเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการลุยศึก U17 ปีชิงแชมป์เอเชียโดยมีเป้าหมายชิงตั๋วไปลุยเวทีโลกในครั้งนี้ที่สำคัญเองทั้งสองทีมยังไม่รู้ผลแพ้ชนะและทางออสเตรเลียชื่นชมเด็กไทยชุดนี้เล่นฟุตบอลได้อย่างดีเยี่ยมเล่นได้สนุกและก็เล่นได้เป็นฟุตบอลจริงๆในครั้งนี้ส่วนกำหนดการแข่งขันจะเป็นวันใดและจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันนี้อย่างแน่นอนโดยโปรแกรมจะไปแข่งขันที่ประเทศออสเตรเลียนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ขอเชิญอุ่นเครื่องนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดเป็นอย่างมากเรียกว่านัดคาใจเลยก็ว่าได้แต่ถือว่าไทยนั้นทำเต็มที่ที่สุดแล้วน่าเสียดายที่ไม่ได้แชมป์ในครั้งนี้แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่ากัปตันช้างเปิดเผยเหตุคัมแบ็กกับทางด้านของบลูเวฟชลบุรีเตรียมที่จะลุยศึกฟุตบอลฟุตซอลไทยลีกโดยกฤษดาวงแก้วนะฮะแข้งฟุตซอลทีมชาติไทยได้เปิดเผยเหตุผลที่กลับมาลุยโต๊ะเล็กกันอีกครั้งหลังจากที่ถูกบลูเวฟปล่อยให้นครปฐมยืมตัวไปใช้งานลุยศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาเพิ่มเติมในครั้งนี้ล่าสุดนั้นกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วได้กลับมาลุยกันต่อกับด้านของบลูเวฟชลบุรีในศึกฟุตซอลไทยลีกในฤดูกาล 2024 ที่จะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้โดยกฤษดาวงแก้วเองได้เปิดเผยได้ว่าผมได้พูดคุยกับท่านประธานครับและขออนุญาตไปเล่นฟุตบอลช่วงนั้นฟุตซอลก็ปิดลีกพอดิบพอดีครับก็เลยอยากจะไปเล่นฟุตบอลและก็ได้เซ็นสัญญากับนครปฐมหลังจากที่ได้กลับมาช่วยบลูเวฟต่อในครั้งนี้นั่นเองครับโดยกันนี้นะผมเมื่อถูกถามนะฮะถึงความพร้อมของบลูเวฟชลบุรีถือว่าเป็นบทพิสูจน์หนึ่งครับที่เราเล่นโดยที่ไม่มีต่างชาติมีน้องๆทีมชาติรวมถึงดาวรุ่งที่ขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้และก็ผมคิดว่าการใช้ผู้เล่นไทยก็สามารถที่จะเล่นเข้าขากันได้ร่วมกันใจกันได้ปีนี้ก็สนุกอย่างแน่นอนครับเพราะแม้ว่าเราจะไม่มีต่างชาติก็ตามที โดยเป้าหมายของบลูเวฟชลบุรีทุกๆปีคือต้องการเป็นแชมป์ลีกอยู่แล้วครับที่เราลงเล่นปีนี้ก็อยากจะทำผลงานได้ดีเพราะว่าเรานั้นไม่มีผู้เล่นต่างชาติเข้ามาช่วยเราก็ต้องเอาผลงานของนักเตะไทยนี่แหละครับที่จะสู้กับทุกทีมลึกๆแล้วบลูเวฟอยากจะเป็นแชมป์ในครั้งนี้ครับเป้าหมายส่วนตัวของผมคืออยากจะทำผลงานตรงนี้ให้ดีกับสโมสรพาสโมสรเป็นแชมป์ส่วนเรื่องของทีมชาตินั้นเขาจะเรียกตัวหรือเปล่าไหมผมก็ต้องพิสูจน์ผลงานจากทางในลีกถ้าผมดีจริงโค้ชก็อาจจะเรียกครับกัปตันช้างได้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2024 นัดแรกของบลูเวฟชลบุรีจะพบกับการท่าเรือ SASM วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมเวลา 16:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลไทยแลนด์และก็ช่องทีสปอร์ต 7 ในขณะนี้นั่นครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับน่าดูเป็นอย่างมากเลยนะปราสาทสายฟ้าเตรียมเปิดบ้านอุ่นเครื่องต่อพิฆาตในช่วงปลายเดือนนี้ถือเป็นเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดที่น่าติดตามดูซะเหลือเกินนะฮะหลังจากที่ทีมงานได้รับข้อมูลนะว่าบุรีรัมย์เนี่ยได้เชิญ PT ประจวบ FC มาอุ่นเครื่องกันด้วยที่ช้างอารีนาก่อนที่ไทยลีกซีซั่น 2024 ช่วงวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ซึ่งทัพปราสาทสายฟ้าถือว่าเป็นทีมที่เรียกเสียงฮือฮาเวลาไปรับแข่งกับทุกทีมโดยในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้พวกเขาจะเดินทางลงไปอุ่นเครื่องกับแดนใต้นครศรี ยูไนเต็ดนะฮะเวลา 17 นาฬิกาณสนาม ชาติตรการโกศลก่อนจะกลับมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของพลพรรคต่อวิฆาตในช่วงปลายเดือนนี้สำหรับทางด้านของ PT ประจวบ FC ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงพวกเขาเสริมทัพปิดดีลนักเตะครบแล้วที่ 8 คนและจะไม่ดึงใครเข้ามาอีกแล้วซึ่งรายชื่อทั้งหมดที่เป็นแข้งป้ายแดงประกอบไปด้วยบารอสทาเดรี่จากการท่าเรือ FC อารีอามีราลีเชกินีจากนครปฐมซึ่งตาอัวเฟเรล่าจากลำพูนวอริเออร์สนุกรานชินจอมจากสิงห์เชียงรายธนาเศรษฐ์สุจริตจากตลาด FC การนรินทร์ถาวรศักดิ์จากเมืองทองวันเดอร์บรุยจากทรูแบงคอกและคนสุดท้ายเจนรบสามเภาดีจากบีจีปทุมในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจ้าอาร์มได้เปิดเผยความพร้อมของ Bangkok BTS ก่อนจะเปิดซีซั่นฟุตซอลไทยลีก โดยชาววราศรีอาวุธนะฮะผู้เล่นสโมสรฟุตซอลแบงคอก BTS ลั่นขอพาทีมในการลุ้นแย่งแชมป์ลีกในฤดูกาล 2024 และก็หวังจะดึงติดธงไปลุยศึกชิงแชมป์โลกเดือนกันยายนนี้ที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยเจ้าอาร์มเนี่ยตัวรับในวัย 25 ปีได้เปิดเผยความพร้อมล่าสุดของต้นสังกัดก่อนที่จะลุยศึกฟุตซอลไทยลีกในฤดูกาลใหม่ ในช่วงสัปดาห์หน้าบอกว่าตอนนี้ทีมพร้อมเกิน 90% แล้วครับส่วนผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ก็ปรับตัวกับทีมได้ดีปีนี้มันมีทีมที่แข็งแกร่งมากกว่าฤดูกาลที่แล้วครับส่วนเป้าหมายของเราก็สูงขึ้นและหวังที่จะลุ้นแชมป์ฟุตซอลไทยลีกในครั้งนี้ให้จงได้ส่วนตัวผมก็อยากทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดครับเพราะหวังว่าจะติดทีมชาติไทยไปลุยฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานส่วนจะติดได้หรือไม่นั้นก็แล้วแต่โชคครับเจ้าอามที่ทำไปทั้งสิ้น 17 ประตูในฤดูกาลที่แล้วได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดเปิดสนามของ Bangkok BTH จะเปิดรังพบ JT Truck นครราชสีมาในวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมเวลา 16:30 น.ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มีนบุรี ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลไทยแลนด์และก็ช่อง T Sport 7 ในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะฟุตซอลกลับมาคึกคักกันแล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงดาวรุ่งเสือเหลืองโยกขาแข้งเจลีก 3 กับทางด้านของ FC โอซาก้านะ โดยการนี้ทางด้านของสโมสร FC โอซาก้าทีมในศึกเจลีก 3 ประเทศญี่ปุ่นบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวโมฮัมเหม็ดอาบูคาริลดาวรุ่งของทีมชาติมาเลเซียชุด 23 ปีร่วมทัพอย่างเป็นทางการล่าสุดนั้นทาง FC โอซาก้าก็ได้ประกาศเปิดตัวโมฮัมเหม็ดอาบูคาริลดาวรุ่งชาวมาเลเซียวัย 19 ปีรายนี้ เป็นติดทีมชาติระดับเยาวชนมาเกือบทุกชุดแล้วเข้ามาร่วมทัพในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยทางด้านของโมฮัมหมัดอาบูคาริลจากสโมสรซารังงอ FC ในลีกสูงสุดของมาเลเซียจะย้ายไปร่วมทัพ FC โอซาก้าด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลากว่า 6 เดือนจนสิ้นสุดฤดูกาล 2024 พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมสำหรับทางด้านของโมฮัมหมัดอาบูคาริลเนี่ยเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับ FC โอซาก้าเป็นเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนจะเซ็นสัญญาในการยืมตัวลุยศึกเจลีก 3 และเป็นนักเตะรายที่ 2 ของมาเลเซียต่อจากทางด้านของรุกมานฮาคิมจากโยโกฮาม่าสปอร์ตที่ได้ย้ายไปลุยศึกเจลีก 3 ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง2ทีมคู่แข่งรอบรองชนะเลิศทีมสาวไทยชุดU20 ปีที่ต้องเจอในครั้งนี้ โดยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดU20 ปีเตรียมที่จะลงสนามแมตช์ชี้ชะตารอบ 8 ทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่เบอร์ 1 ของทวีปเอเชียวันที่ 6 กรกฎาคมโดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 อาเซียนวูแมน U20 ปีวอลเลย์บอลแชมเปี้ยนชิพระหว่างวันที่ 1-8 กรกฎาคมที่เมืองเจียงเหมินประเทศจีนสถานการณ์ล่าสุดทีมสาวไทยชุดU20 ปีลงสนามไป 2 นัดชนะไป 2 นัดรวดนะฮะมี 6 แต้มเท่ากับทีมชาติจีนซึ่งทีมสาวไทยการันตีเข้ารอบสู่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่ชี้ขาดนะว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มในครั้งนี้ในเวลานี้เท่านั้น โดยทีมสาวไทยจำเป็นจะต้องชนะทีมชาติจีนสถานเดียวเพื่อจะเข้ารอบฐานะแชมป์กลุ่มเพื่อที่จะได้ไปพบกับเกาหลีใต้ในรอบรองชนะเลิศซึ่งถือว่าเป็นงานที่เบากว่าในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ